สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องป๋องแป๋งพากินเที่ยวเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณแม่จะมาปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นไม้ประดับให้กับบ้านสวนพอได้อิ่มนะฮะ พอดีได้ต้นชวนชมมาจากที่ทำงาน คู่นี้ไปซื้อดินที่ ตลาดต้นไม้ที่อำเภออู่ทองมา
ชื่อตลาดอะไรนะตลาดสีเขียว
ตลาดสีเขียว
ตลาดสีเขียวอ่ะเอาลงเลยไหม
ไม่ลึกไปใช่ไหม
ลึกไปไหม
เทไปสักครึ่ง
เทไป
ต้นนี้ค่อนข้างเล็กนิดนึง
กระถางมันใหญ่
ไม่ตื้นไปใช่ไหม
ไม่หรอก
อันนี้เป็นต้นที่สองแล้วนะ ที่เรา เอาลงกระถางมาเดี๋ยวไปตั้งไว้ตรงนู้น
ดู นู่น อะไรอยู่ตรงนี้
ไม่ตื้นไปใช่ไหม
ไม่นะ ต้นอะไรอีก ใช้กระถางนี้เหรอ
ใช่
จริงๆน่าจะใส่กระถางนั้นนะมะพร้าวมา จริงๆเราต้องใช้มะพร้าวแล้วนะแต่ว่าบ้านเรามีต้นมะพร้าว คุณผู้ชายก็เลยต้องไปเอาขุยมะพร้าวก่อน เฮ้ยมีน้องกระบองเพชร ต้องเอาลงใช่ไหมจะเอามือหยิบยังไงดี
ไหนอะ
เนี่ยน้องอยู่ตรงเนี้ย น้องลากพัน
ก็ลงมานี่
เหรอ
เราจะเจาะ หยิบลงไปเองใช่ไหม
อืม อันนี้มันห้านาทีเดี๋ยวเอาเราเอาลงดิน
มันห้านาทีลงดินตรงนี้
ใช่ ก่อนนะ
ไปหาหลุมให้ต้นมันก่อนนะครับ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มันเคยมีต้นกล้วยอยู่ น่าจะทิ้งไปแล้วมันขาดแล้วอะ ไปเอาเตรียมดินมาเลย หรือว่าใช้ดินเดิม
ถ้าใช้ดินเดิมก็ใช้ดินเดิม
ดึงขึ้นเหรอหรือยังไง หรือว่า โอ้
อย่างเงี้ย
ได้ครับ อันนี้ก็คือมันเทศใช่ไหมครับ
อืมเขาเรียกมันห้านาที
ห้านาทีหรือห้ากิโล
ห้านาที
หมายถึงได้ผลผลิตมาแล้วเอาไปต้มเพียงห้านาทีเท่านั้นเราก็จะสามารถ กินได้
มาจากไหนนะซื้อมาจากเพชรบุรี
ต้นนี้เราไปซื้อมาจากเพชรบุรีเลยใช่ไหมครับ
<laughs> เขาให้มา
<laughs> โดยส่วนใหญ่
ต้น ต้นไม้เราไม่ซื้อ
<laughs>
<laughs> ต้นไม้เราส่วนมากจะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้เรานะ
ใครให้มาก็เอาหมด
เอาหมดเลย
หาที่ปลูกปลูกเอา นะครับรอบที่แล้วก็มีปลูกต้นกล้วยทางนู้นนู่น เป็นของพี่เจน แกให้มาสามหน่อ แต่ก็ยังไม่ตายนะน่าจะอยู่ได้แหละ
<laughs>
นี้ได้ต้นมันมาสองต้นเมื่อสักครู่นี้ปลูกชวนชมใช่ปะ
ใช่อ่ะ
ไปสองต้นเป็นไม้ประดับแล้วก็ต้น สับปะรดหลากสี
หลักสิบ
ปกติดินที่นี่เป็นดิน
กิน
ทรายอะ จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ก็เหมาะกับ ปลูกมะพร้าวก็ปลูกได้ จริงๆปลูกได้ทุกอย่าง แต่ถ้าอยากให้ แต่อันนี้ข้อเสียคือเก็บน้ำไม่อยู่
น้ำไม่อยู่
ครับ แต่เราก็ขุดบ่อมา <laughs> เราไม่ได้ลงอะไรเลยนะ เคยลงขี้วัวไปรอบเดียวก็พอเก็บได้นิดๆหน่อยๆ ถ้ามีน้ำเติมก็โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ กับต้นมัน ห้านาที
ก็จงต้น
นี่ต้นกระจงคาดว่าตรงนี้ <laughs> จะให้เป็นร่มเงาบังบ้านตอนเช้า มาเริ่มได้ ตรงนี้ง่ายหน่อยครับ มีหลุมอยู่แล้ว เราเคยขุดไว้หลายรอบแล้ว แต่มะพร้าวนี่ต้องลึกหน่อยไหม หรือว่าไม่ต้อง เขา เจาะได้ โหดูดิครับ นี่คือรากมะพร้าวจาก รอบๆสระเนี่ย มันแทงรากมาถึงนี่เลยแต่ว่ารากมะพร้าวนี่ไปทั่วเลย
เหรอ
นี่ไง ใช่ด้วย
ว้าใช่ด้วย <laughs>
รากมะพร้าว สุดๆ เราถึงบอกว่า รากมะพร้าวนี่ ขุดข้างบ่อดีมันจะยึดดิน ปลูกข้างบ่อดีจะยึดดินนะครับ ดินล้วนเลย ตรงนี้เรา เราใส่ดินผสม จริงๆเคยใช้ดินลุงผู้ใหญ่ ตรงคลองหลวงมาด้วยนะฮะเนี่ย ดูสิ นี่มะพร้าวทั้งลูกเลย จริงการปลูกมะพร้าวเขาบอกให้ ให้นอนลูกมะพร้าว
เหมือนกัน
นี่เราจะนอนไหม
อันนี้มาจากไหนนะ
โอ้นี่ดินทรายเลยเนี่ย
เอออันนี้มาจากเพชรเหมือนกันแล้วจะ
มะพร้าว
แล้วจะอยู่ของเราได้ไหมเนี่ย มาเป็นทรายเลย
มะพร้าวเพชรบุรีเลย ก็บอกให้นอนแล้วเดี๋ยวมันจะตั้งขึ้นเอง โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้ถ่ายกล้องอันนู้นไปเมมเต็มไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังจะปลูกต้นมะพร้าวกำลังตัดสินใจอยู่ว่า เราจะนอนต้นหรือว่าจะตั้งได้แล้ว เพราะมัน มันโตมาแล้วอ่ะ เพราะตอนที่ได้มาใหม่ๆในการปลูกต้นมะพร้าวเนี่ย พอมันแตกแทงหน่อออกจากตัวลูกมะพร้าวเนี่ย ให้เรานอนแล้วเดี๋ยวมันจะงัดหัวขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะครับ รากฝอยออกเยอะแล้ว จะรอดป่ะไม่รู้
จากเพชรบุรีมากาญจนบุรี
แต่ว่าจะไปเจอรากเพื่อนเขาอันนี้ สรุป
ตั้งแล้ว
ตั้งเลย ถุงดินหมดแล้วเนี่ย
ไหน
อ๋อมีสองถุง
มีอีกนะน้ำยังเศษยังมีอีก
นี่หมดแล้วอ๋อนี่ไง ได้อะไรมาก็ปลูกหมด มีความสุขที่ได้ปลูก รอเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียว ลำดับต่อไปมะเขือเอาตรงไหนดี
เอาตรงไหนตรงนี้ใช่ปะ
ได้ได้เลยปลูกล้อมๆไปทั้งสองจุดเลยก็ได้เพราะมีทั้งสี่ต้นเนี่ย
เออ แต่มันขุดไม่ได้ต้องเอาใช้มาอันนั้น
ต้องใช้อะไรนะ
จอบอีกนะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยืนเชียร์ แต่แม่เขาจะขุด
ขอบคุณ
กิมจูที่มันเนื้อมันจะฟูๆหน่อย ลุงเต้ชอบอันนี้ รอบที่แล้วเอาไปฝากมา แล้วก็นี่กล้วยของลุงเจน ลุงเจนให้หน่อมาปลูกนะครับ นี่ต้นมะยมโอ้ต้นนี้อึดมาก อันนี้ กงชนให้มาโตแล้ว เรียกว่า
อินทผลัมค่ะ
อินทผลัม
ไม่จำไม่ได้
เออไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าเข้าไปแหวกเลยโห
ไม่มีไม่มีถุงมือเหรอเอามาห่อหน่อยก็ได้
หญ้าหญ้าเยอะมากเลยอ่ะดูดิ โอ้ตาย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  พอหน้าฝนก็เงี้ยฮะหญ้าจะขึ้นเยอะมากเลย ตัดไม่ไหวต้องรอหน้าแล้งเดี๋ยวหญ้ามันจะตายไปเอง
น้องอะไรนะ
อันนี้
ว่านหางจระเข้
อันนี้มะม่วงเบาครับ ก็ที่ทำงานก็ได้กินไปกันแล้วล็อตหนึ่ง ออกมาเป็นพวงเลย นี่ก็อินทผลัม ใกล้ๆบ้านก็จะมีไม้ผลซะส่วนใหญ่ โอเคครับอันนี้ก็จะมาอยู่ทางด้านทิศเหนือ ของสวนนะฮะ นี่หน้าบ้าน ไป จะมีต้นมะม่วงนะครับหลังห้องน้ำที่อยู่ภายนอกเนี่ยจะมีต้นมะม่วงเขียวเสวย มีต้นประดู่ อันนี้ลุงแต่ให้มาต้นประดู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่โตช้ามากเลย แต่นี่ได้สี่ปีแล้วก็ถือว่าโตในระดับหนึ่งถ้าได้น้ำก็จะโตไว นู่นนะครับตรงนู้นจะเป็นของยายปุ๊ เป็นต้นมะลุมนะครับมะลุมกิ่งเปาะอ่า แล้วก็ด้านหลังห้องน้ำนี่เราเคยซื้อตีนตุ๊กแกมา ที่จะเกาะผนังนะครับตอนนี้ก็ขึ้นรกมากเลยยังไม่ได้เข้าไปตัดหญ้าเลยนะครับแล้วก็มีไม้กั้นรั้วตรงข้างห้องน้ำนะครับเป็นต้นน่าจะเป็นต้นแก้วเป็นไม้ประดับต้องตัดแต่งกิ่ง มาดูข้างในนี้กันนะครับหญ้ารกนิดนึงนะฮะ นี้จะเป็นต้นพยุงมีอยู่สิบต้น ตรงนี้ ไม่นับรวมกับตรง ข้างหน้าบ้านตรงทางเข้านะครับ นี่คือต้นพยุงที่อายุประมาณสี่ปี สี่ปีได้นะครับจากต้นเล็กๆเลยสูงประมาณคืบหรือสองคืบนี่แหละที่เราเอามาปลูก ตอนนี้เขาก็โตละ เป็นร่มเงาให้กับเราได้ วันที่ปลูกกับวันนี้ก็จะแตกต่างกันเลย ตอนนั้นยังเป็นที่ดิน แล้งๆอยู่นะฮะ ตอนนี้เขาก็โตยืนต้นได้ละ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ถ้ามีเวลาก็ใส่ พวก มูล ขี้วัวนะครับ ให้กับเขาบ้างแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือ ถ้ามีน้ำฝนปีละครั้งเขาก็อยู่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ต่อน้ำเลย เขาก็อยู่ได้นะครับ รากเขายึดติดละ ส่วนด้านล่างครับ ทำไมถึงเรียกว่าด้านล่าง เพราะ เอ่อ ตอนที่เราขุดสระ เราเอาดินมาถมตรงนี้มันเลยดูสูง เดินไปหน่อยก็จะเป็นทางลาดลง ห่างกันประมาณ ห้าสิบ เซน เราก็ยังพอมีต้นมะพร้าว มะพร้าวนี้ลุง เอ้ย ไม่ใช่ลุง แต่ซิ่งให้มานะครับ ให้มาสองต้น แต่ต้นนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต้นแรกนั้นตายไปแล้ว ต้นนี้อาการไม่ค่อยดี ด้านล่างเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย อยู่ห้าต้น ตอนนี้เหลืออยู่สามต้นนะครับ ข้างๆถ้าจะสังเกตดูริมรั้วนี่จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ที่เราทำเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือในปีแรกเนี่ยเรายังไม่ทำอะไรเลย เรามาปลูกต้นไม้อย่างเดียว แล้วเราก็สังเกตดูว่าเวลาหน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะมาทางไหน สรุปว่าน้ำมาจากเส้นถนนเนี่ยครับ มาจาก ไร่ข้างๆ เมื่อไร่น้ำไหลลงมาปุ๊บ ถ้าเราไม่มีทางน้ำให้อะมันก็จะไหลแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เราก็เลยขุดเป็นคลองไส้ไก่ ล้อมรอบด้านหลังเลยครับ หนึ่งป้องกันคนปีนข้ามมาด้วยนะครับ สองเวลาน้ำไหลมามันก็จะรวมไปลงสระที่เราขุดไว้เมื่อสักครู่นี้ฮะ เราปลูกไปล็อกๆ ถ้าสังเกตดูก็คือสี่คูณสี่จะมีมะพร้าว ล็อกที่สองก็จะเป็นตัว เอ่อ ต้นสักนะครับ ต้นสักมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ต้น นะครับ แล้วก็ด้านหลังสักเคยเอามาฝรั่งไปปลูก ลองไปดูหน่อยดีกว่า ว่ามีลูกบ้างไหม ข้างล่างนี่ไม่ค่อยได้เดินลงเลยครับ ปลูกแล้วปล่อย เราทำสายน้ำรอบเดียว โห หญ้าขึ้นสูงมากเลย นี่ครับ ต้นสัก จากต้นเล็กๆครับ ตอนนี้น่าจะสูงประมาณเกือบสามเมตรได้แล้วฮะ นี่ฝรั่ง โอ้ ไม่ค่อยได้มาดูเลย มีฝรั่งกิมจูอ้ออันนี้ก็จะขึ้นมาบ้าง จริงต้องมาห่อนะฮะเนี่ย มีฝรั่งบางทีเราไม่ได้ลงมาดูก็ เสียคาต้นเลย แต่ที่นี่เราไม่เคยใส่ยาฆ่าแมลงเลย เราปล่อยให้แมลงกินตามปกติเลย แล้วก็แถวที่สามก็จะมี แคนา นี่แคนาสองต้น ตอนนั้นไม่รู้จักหรอกครับอะไรก็คือได้มาก็ปลูกอย่างเดียว อันนี้น่าจะเป็น มังคุดหรือเปล่า จำไม่ได้ เนี่ยครับ เป็นต้นเดียวไม้ผลที่ เจริญงอกงามนะครับ น่าจะมังคุดนะผมจำไม่ผิด ถ้าผิดต้องขออภัยด้วย ปลูกเองนะ แต่ไม่รู้ ใครให้มาก็เอาหมดเลย นี่มาฮอกกานี นี่น่าจะมาของลุงหลังที่แกเพาะแล้วแกให้มา นู้นก็ของลุงหลัง จะเป็นขนุนนะครับ แถวที่สามผ่านไปแล้ว แถวที่สี่ แถวที่สี่ต้นนั้นเพิ่งมาซ่อมเมื่อก่อนเป็นขนุน ก็เอามาฮอกกานีมาใส่ ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้ว คือยางนา ต้นยางนา มีสองต้นกับต้นนี้คู่กัน แล้วต้นนี้ไปก่อนไม่รอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยางนา เท่ากับยางนาตอนนี้เหลืออยู่ต้นเดียวละ มีต้นแดงเอามาซ่อมนะครับ มามีอะไรอีก แถวที่ห้าจะเป็นมะฮอกกานี หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นที่ห้าอยู่นู่น ทีแรกนึกว่าตาย ยังโตขึ้นมา แถวที่หก มะฮอกกานี มะฮอกกานี แล้วก็ประดู่นะครับ นี่ก็น่ะประดู่ เพิ่งได้มา แล้วก็แล้วที่เหลือทางฝั่งนี้เราจะเน้นปลูกแคนาทั้งหมดเลย จากต้นเล็กๆนี่ โตเป็นกระหย่อมกระหย่อมสี่คูณสี่นะครับ ต้นนี้จะเป็นดอกสีขาวๆ เป็นพุ่ม ถ้าอนาคตเราทำเป็นลานกลางเต็นท์ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มไม้ที่แบบร่มรื่นนะครับ ก็ให้เวลา ใช้เวลานิดนึงนะครับ เราทำไปเรื่อยๆ ต้นนี้ทีแรกเข้าใจว่าเป็นกระท่อม ที่ไหนได้คือกระทุ่มนะครับ มีอยู่สามต้นได้มั้ง สอง สาม ไม่กล้าตัดครับ เพราะเป็นของแม่ยาย เป็นต้นของแม่ยายนะครับ อะไรที่เสียผมก็จะมาซ่อมเนี่ยครับ เป็นมะฮอกกานี จริงๆ ถ้าไม่ได้เอาแน่นมาก ตรงนี้ก็เต็มสวนแล้วนะ เต็มแล้ว แล้วก็หญ้ามันขึ้นเยอะมากเลย อันนี้ก็ต้องเป็นต้นดอกแครไว้แกงส้มได้ นี่คือไม้ผลของเรา ในเนื้อที่ประมาณสองไร่ครับ ฝั่งนี้เป็นต้นแรกๆเลยที่เราปลูก เมื่อกี้ประดู่จากมุมนู้นมาถึงมุมนี้ประมาณสิบกว่าต้นที่แต่แพ็คซิ่งให้มา ส่วนฝั่งนี้เราปลูกเป็นระเบียบเลยครับ ก็คือมาฮอกกานีเรียงกัน เป็นต้นตรงๆเลยเห็นไหมครับ โตเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว เป็นไม้ยืนต้น แต่ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานี่มาฮอกกานีผลัดใบร่วงเลยเหลือแต่ต้นนะครับ เพื่อเขาเอาตัวรอด ฝั่งนี้ก็ยังเป็นพยุงอยู่ เป็นพยุงเห็นไหมฮะ พยุงตรงนี้ก็จะงอกงามดี เพราะเราซื้อปุ๋ย เออเราซื้อขี้วัวมามาตั้งไว้ตรงนี้ค่อยๆทยอยใส่นะครับ บางทีมันก็ถุงขาดแล้วก็ลงตรงนี้แหละ ก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะมาก น่าจะเป็นวัชพืช อะไรนะ ยางอึ่งนะครับ ฝั่งนี้ รอบบ่อเราก็จะเป็นต้นมะพร้าวปลูกล้อมรอบ มี อ่า นะฮะ หูกระจง ต้นหูกระจงปลูกเพื่อเป็นบาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบ ต้น เพราะมีข้างล่างด้วย ปลูกเป็น เป็นระเบียบเรียงกันมา ส่วนวันนี้ก็มีมะพร้าวริมคลองไส้ไก่ ปลูกตรงนี้ รอบที่แล้วเหมือนเคยเห็นนี่ ผลมันเริ่มออกผลแล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า อินทผลัม นั่นไง เห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างๆ สีเหลืองๆ เริ่มออกลูกแล้ว โอ้ เราจะได้กินแล้วเนี่ย จะได้กินแล้วไหมครับเนี่ย จริงๆต้องหาอะไรมาห่อ โอ้ อินทผลัมออกลูกแล้วเหลือง อลามเลย พอมองเห็นนะครับ อืม อืม โอเคครับ นี่ครับ ก็ทางเข้าบ้านเราของเราหลักๆก็จะเป็น ทางนี้ นะครับ
พามาทรมาน
เข้ามาแล้วก็จะเป็นห้อง รับแขกนะครับ ก็
บ้านเราจะรกหน่อยนะ
บ้านรกหน่อยครับ เพราะของอะไรที่ไม่ใช้เราก็จะมาไว้ที่นี่หมดเลย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีหน้าต่าง มีโซฟา มีโต๊ะ โต๊ะนี้เรา ทำเองนะครับ ทำจากเหล็ก แล้วก็เอาไม้มาอัด ส่วนเก้าอี้มาจากบ้านปาลี เก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยว ฝั่งขวารกนิดนึงนะครับ เก็บของแคมปิ้ง อ่า เมื่อก่อนไม่มีที่เก็บโหทรมานมากเลย ครับ เราซื้อกระจกบานยาวมาเพื่อให้แสงมันส่องเข้ามา นี่เป็นช่องลม นะครับ อ่า เข้าไปดูห้องนอนกันดีกว่า อัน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 นี่ห้องนอนครับ เปิดไฟสิ ก็จะมีหน้าต่างแล้วตอนนี้เปิดแอร์แล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วร้อนเหรอ
เออไม่ไหวร้อน
โอเค นี่อโปนะครับ เราก็นอนกัน เรียงอย่างเงี้ยครับ จริงๆอโปมีเตียงสองชั้นแต่ไม่ได้นอนเลย
ไม่เอา
นะครับ เพราะอะไรครับอโปไม่ได้นอนเตียงสองชั้นเลย
มีจิ้งจก
มีจิ้งจก อืม รกหน่อยนะครับ ต้องขออภัยไม่ได้เตรียมเลยก็ถ่ายแบบเรียวๆ นี่ก็โต๊ะทำงานเราเวลามาที่สวนเราทำงานนะครับ ที่นี่มีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นของ สาม บี บี หน้าต่างฝั่งนี้ ก็จะโผล่มองออกไปเห็นตรงทางเข้าบ้านนะครับ แต่เราเรียก หน้าบ้านคือตรงเมื่อสักครู่นะ ตรงนี้คือเหมือนหลังบ้านนะครับ ก็จะเห็นทางเข้าแล้วก็อ้อมบ้านมาถึงหน้าบ้าน ข้างๆก็เป็นบ่อเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าพยุงกับมะฮอกกานี ถ้าจำได้เนาะ ห้องน้ำในบ้านก็มีเมื่อสักครู่นี้เป็นห้องน้ำภายนอกเนาะสำหรับแขกมาหรือแคมปิ้ง ตัวนี้เป็นห้องน้ำ ก็จะยกสูงนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเรา ก็ ใหญ่นิดนึงนะครับ เข้ามาก็มีโซนแห้งกับโซนเปียกฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้มีช่องลม โอเค เดี๋ยวจะขออนุญาตพาทุกท่านขึ้นไปชมบนดาดฟ้าดีกว่า จริงเคยแต่ถ่ายวิดีโอแต่ไม่เคย พาขึ้นไปชม บรรยายเลยว่าทำไมเราถึงสร้างแบบนี้ นะครับ นี่เป็นทาง ขึ้นข้างๆนะฮะเราตั้งใจว่าตรงนี้เราจะไว้ทาน ข้าวกันหรือแคมปิ้งหรือแขกไปใครมาที่ชอบแบบแนวกางเต็นท์ ก็จะสามารถมานอนด้านบนนี้ได้ เราปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วครับ สะอาดสะอ้านสามารถมานอนได้ เหตุที่ไม่ทำหลังคาเพราะ ถ้ามีหลังคาเมื่อไหร่นกพิราบจะมากันเพียบเลยนะฮะ อ่ามาชมบรรยากาศรอบๆสวนของเราแล้วกันนะครับเนี่ยก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดของ ชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้เป็นเกษตรกรนะครับอันนี้คือทางทิศ ตะวันออก เช้าๆแดดก็จะมาทางนี้ นี้วนมา ทิศเหนือ ทิศเหนือเมื่อสักครู่พาลงไปดูแล้วนะครับทิศเหนือก็จะเป็นที่ราบลงไปแล้วเราก็จะปลูกไม้ป่าแล้วส่วนใหญ่ นะครับ นี่ก็ยังอยู่ในบริเวณทิศเหนือ อ่าลืมไปเรามีถังเก็บน้ำสำรอง ประมาณสี่ร้อยลิตรได้นะเนี่ยทางนี้ นะครับเก็บสำรองไว้ เผื่อน้ำช่วงไหนไม่ไหลหน้าแล้งก็ยังพอมีน้ำใช้ได้ นะฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันตก ก็จะเป็นมุมที่ทางเข้าบ้าน จุดสังเกตของบ้านเราคือมีต้นตาลหน้าบ้าน อยู่หนึ่งต้น ก่อนเข้าถึงทางเข้าบ้านก็จะมีต้นตาลอีกหนึ่งต้นของเราอยู่ต้นที่สอง ครับฝั่งนี้คือทางทิศใต้ ทางทิศใต้เราก็จะมี บ่อน้ำข้างๆบ้านเราจะมีบ่อน้ำ ซึ่งบ่อนี้ครับก็จะมี เลี้ยงปลาไว้ด้วย จริงๆตั้งใจว่ากะไว้บริโภคแหละ แต่ เมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วเราก็ไม่กล้ากินนะครับเราก็เลยปล่อยนะครับ ทางทิศใต้ก็จะมีเขาลูกโตๆอยู่ทางนู้นเลยไม่รู้ว่าเห็นเปล่า นู่นเลย ยังไม่เคยไปถึงตีนเขานะครับวันก่อนเคยพาไปไปแต่ ยังไปไม่ถึง ก็น่าจะมีโอกาสนะอยากจะลองไปดูว่ามันมีทางขึ้นหรือเปล่าอยากจะไปฝึกซ้อมวิ่งเทรลครับ อืมเดี๋ยวผมจะลองไปค้นภาพเก่าๆดูนะครับวิดีโอที่เราอัดหรือภาพ แปะในคลิปนี้ด้วยว่าก่อนที่จะเป็นวันนี้ได้ บรรยากาศจุดนี้เป็นยังไง นู้นเป็นสวนลุงลัง เมื่อก่อนก็เหมือนกันครับเป็นพื้นที่แปลงเดียวกันถ้านึกภาพไม่ออกน่าจะเป็นประมาณนี้ นู่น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 ครับเป็นพื้นที่เกษตรเป็นพื้นที่ราบ ก็จะมีการทำเกษตรแบบ พวกปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูก หอมพวกอะไรเงี้ยครับ ปลูกแบบพืชระยะสั้นไม่ได้ระยะยาวมาก แล้วพอเรามาซื้อที่ที่เป็นจัดสรรเนี่ยเราก็ ปลูกป่ากัน ก็จะมี สองสาม แนวคิดที่นั่งอยู่ตรงนี้ไอ้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆกัน ก็จะทำตรงนี้ให้เป็นป่านะครับ โอเค ก็ขอรีวิวบ้านตัวเองประมาณเท่านี้ นะครับ สำหรับใครที่มีแรงบันดาลใจยังมีแรง ก็ ชอบแบบนี้ก็เริ่มทำได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าทำจนเกินตัว จนกระทั่งแบบไปสร้างหนี้สร้างสิน เพราะการสร้างหนี้สร้างสิน มันจะทำให้เกิดปัญหาความสุขก็ไม่ได้มีความสุขมากนะฮะ เอาแค่พอเราทำได้ จุดนี้ผมก็ ก็ค่อยๆเก็บเงิน ตั้งแต่ซื้อที่ค่อยๆลงต้นไม้ มันเหมือนมีกิจกรรมทำมากขึ้นนะครับ ทำให้เรามีความสุข นะครับ ในสิ่งที่เราอยากทำเนาะ กับเหนื่อยๆจากงานมากลับมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเจอสีเขียวๆแบบเนี้ย มันก็ชื่นใจ ก็พร้อมที่จะมีแรงแล้วก็กลับไปทำงานต่อนะครับ
ได้อีกเนี่ย ได้ ได้หนึ่ง